ก็สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมีอ่านี่เลยนะครับ อ่าตัวคาโป้นะครับผมนะก็วันนี้นะผมก็จะมาอ่า แนะนำนะครับผมตัวคาโป้นะครับผมแล้วก็ทางร้านเราก็จะมีแบบอ่าแบบถูกกับแบบแพงนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมแล้วก็เรามาเปรียบเทียบกันนะครับผมว่าแบบถูกกับแบบแพงนะครับมันคุณภาพต่างกันยังไงบ้างนะครับผมนี่เลยนะครับก็จะมีสองยี่ห้อนี้นะครับผมนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบอ่าของ Musedo นะครับอย่างดีเลยนะครับผมมาดูตัวคาโป้นะครับผมนี่เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมก็จะเป็นของ Musedo นะครับก็จะเป็นแบบตัวแพงนะครับผมนะ อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวธรรมดานะครับผมนะรูปทรงก็จะแตกต่างกันเลยนะครับผม นี่เลยนะครับผมนี่เลยของ Musedo นะครับผมนะก็รูปทรงมันจะแบบว่าอ่า งานมันจะสวยงามหน่อยนะครับผมนี่เลยนะครับมันจะแบบอ่า ดูแบบพรีเมียมหน่อยนะครับผมอันนี้นะครับผมอ่าตัวขอบยางนะครับตัวสปริงนะครับผมนี่เลยนะครับ อ่า ก็ หนีบได้แบบว่าแน่นแน่นอยู่นะครับอันนี้นะครับผมนะตัวขอบยางก็งานจะเก็บงานมาดีนะครับตัวนี้ก็จะมีที่ถอดหมุดกีตาร์โปร่งด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมอ่าต่อไปครับเป็นตัวธรรมดานะครับผมตัวธรรมดานะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับก็อ่าเอาไว้ใช้คีบนะครับผมนะคีบสายได้อย่างเดียวนะครับมันจะไม่มีตัวงัดหมุดเหมือนตัวอ่าสองร้อยห้าสิบเมื่อกี้นะครับผมนี่เลยนะครับผมแล้วก็รูปทรงมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็อ่าแล้วแต่งบของลูกค้านะครับผมแล้วก็สามารถเลือกไปใช้กันดูได้ก็จะมียางทั้งสองแบบเลยนะครับแบบแพงแบบถูกก็จะมียางตรงนี้ครับคอกีตาร์มันจะไม่เป็นรอยแน่นอนนะครับผมนี่เลย อ่าก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับผมนะนะครับก็จะมีอ่า ตัวธรรมดานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วก็จะตัวอย่างดีนะครับผมนะก็จะอ่าสองร้อยห้าสิบนะครับของ Musedo นะครับผมนี่เลยนะครับผมแล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะตัวคาโป้นะครับผมนะแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูกันนะครับผมอ่านี่เลยนะครับผมแล้วก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมแล้วก็สามารถติดต่อบล็อกมาได้นะครับหรือจะเดินทางมาดูสินค้าที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับหรือจะให้ทางร้านจัดส่งให้ก็ยินดีเลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมนะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับคาโป้ทั้งสองแบบนี้นะครับแบบถูกกับแบบแพงนะครับผมอ่า โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้าน Numusic ไปด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ